ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดียายสายนะครับผมโอ้เสียดายคักเนาะยายเนาะ
อืม
อาอาจารย์ท่านบอกเลขตัวไหนยาย
อ่า อ่า ลืมเลย
อาจารย์ท่านบอกเนี่ย
ท่านพูด ท่านทำบุญ ท่าน เขาปฏิบัติ
อ่า
บวช วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
คันนี้ก็ ท่านว่า อ่า สาม สามสองสี่
อ่า
ซื้อเด้อถูกแล้วก็มาช่วยทำบุญ ท่านว่างี้
อืม
เออท่านพูดถูกแล้วก็อย่าลืมเด้อมาทำบุญด้วยว่ะ
อ๋อ
อืม
ท่านบอกตั้งแต่วันไหนยาย
บอก เอ้เลขออกได้ เลขงวดก่อนออกได้สองวันสามวันนี่แหละ
อืมโอ้ยเสียดายเนาะยายลืมเนี่ยยาย
ก็ลืมก็จดก็ไม่ได้จดเอาไว้จะเลขออกโอ้ ว่าไง
อืม
กูลืมเลยนี่แม่เอ้ยเสียดายวะ
อื
อะไรว่าไง
ม มันเป็นอะไรมันหายแต่หลงหายแต่ลืม
ไม่รู้ เอาเจ้าของมัน
อืม มันเป็นอะไรหายแต่หลงหายแต่ลืมเนาะยายเนาะ
หายจะหลงเลยปะ
อืมยายได้จดไว้ไหม
ได้จดหรอก
อ๋อจดก็ไม่ได้จด
ย่อนจะไม่จดเพราะว่ามันหลง
อืม
หายกินเบื่อออกเลยอ้าวกินเลขออกอ้าว อ่า
โอ้เสียดายเนาะยายเนาะได้ซื้อไหมล่ะยาย
ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรสักอย่าง
อืม
ก็จะ แม่ว่ายาย สองสี่ถูกไหม มีแต่ไหนเรา ลืมแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ได้
อื
ลุง
ม
ท่านนี้ก็เลยมา ตึกว่าพ่อท่านพูดอย่างนี้แหละ
เออ
ก็มานึกว่า แปดเจ็ดเจ็ดแปดแหละอืม
อืม
ตัวแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็ อ่าแปดศูนย์สาม
อาจารย์ท่านบอกใหม่แล้วนี่
ท่านพูดอย่างนี้แปดศูนย์สามเลยว่ะ
อ๋ออ่ะได้ใช่ใช่อาจารย์องค์เดียวกันกับท่านบอกสามสองสี่ไหมยาย
เออ เอ อองค์เดียวนั่นแหละ
อ๋อ องค์เดียวกันท่านบอกมาแล้วงวดนี้
เออ เออท่านบอกแล้วงวดนี้งวดก่อนท่านพูดก็ลืมไม่ได้
อืม ท่านบอกวันไหนยายจำได้ไหม
มาเรียกงวดก่อนออกสามสี่วันนั่นแหละ
เออหลังเลขออกสามสี่วันนี่ยาย
เออเออมันก็ลืมเนาะมันหลายวันพูด
อืมโอ้เสียดายเนาะยายเนาะ
เลยหลง หายไป ไม่มีได้
อืม เสียดายจน
ได้ก็เลยท่านวันนี้ท่านว่า แปดศูนย์สาม แปดศูนย์สาม ถ้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดไป
อ๋อแปดศูนย์สาม
เออ
อืม
ถ้าแปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
เออ
อืมครับแล้วยายได้ฝันอะไรไหมยาย
ไม่ได้ฝันไอเลยนี่น่ะ จากฝันไม่ฝันก็ไม่รู้มันไม่จำเลยนี่ไม่ได้นึกเห็นไหนสักอย่าง
อืม ลืมหมดเลยเนี่ยยาย
มันได้จะลืมเลยน่ะมันเป็นโรคไอ้โรคเดี๋ยวนี้
อืม
เองเขาแล้ววะ
ไม่เท่าอย่างไงยายเก้าสิบสองเหรอ
เออ มันก็ให้ลืมเบื่อเองเนาะ
อืมแต่ว่าก็แข็งแรงอยู่ได้ยายเก้าสิบกว่า
แต่ว่าพูด อะไรก็ก็จะจีหลงได้
อืม
ไม่ได้เรื่องหรอกเอ้ย
ถึงว่า
อายุมันค่อยมากมันก็ค่อยลืม
อืม
ไอ้ปวดก็ปวดตามก็เป็นไปร้อยแปดนั่นแหละ
อืมอาจารย์ท่านบอก ท่านบอกแต่เนิ่นๆได้เองก็ไม่ได้จดไว้มันก็เลยลืมอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ก็ลืมไม่ได้จดไม่ได้ไอ
อืม
เอ้ย
ที่นี่นั่นถ้าว่าอาจารย์ท่านบอกเราแอดมินมาถ่ายเลยก็คือที่ไม่ลืมหรอกเนาะยายเนาะ
เออเราอยู่ใกล้ๆกันก็จะไม่ลืมแบบที่ได้
อืมประกอบประกอบกับจดกับจดตาไม่เห็นดานี่ยาย
คมกูคมมึง
จดกับจดยากตาก็มองไม่เห็นตัวหนังสืออีก
<laughs> คมกูคมมึงเขียน ตาก็มืดมันมืดครั้งนี้มันไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยเห็นครั้งเดียว
อืม อาจารย์ท่านบอกแปดศูนย์สามนี่องค์เดียวกันก็บอกสามสองสี่นี่ยาย
เออ
ใช่ใช่อาจารย์ที่ท่านจะสร้างวัดไหมยาย
หืม
อาจารย์ที่ท่านจะสร้างวัดนะองค์เดียวกันไหม
เออ
อ๋อองค์ที่ท่านจะสร้างวัดนะนี่
เออเนี่ยท่านจะทำอะไรนี่นะทำบุญนี่นะวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
อ๋อ อ๋อ
ท่านบอกว่าทำบุญทำบุญวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
ท่านบอกว่าถูกเรามาทำบุญด้วยกันอย่างงี้นี่
เอ อพวกเรามาทำบุญด้วยกันเด้อ
อืมถูกเรามาทำบุญด้วยกัน
อย่างนี้ เอาเงินมาทำบุญด้วยเด้ออย่างนี้อ่า
เออ นอกจากยายจะไม่ซื้อแล้วก็นอกจากยายจะไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ได้ซื้ออีกเนาะยายเนาะ
เออไม่ได้ซื้ออีก
อืมมันหลงมันให้แต่หลงนี่ยาย
หลงมืดให้จะหลงจะลืมไปมืด ท่านก็พูดไม่มากแต่ก็พูดเท่านี้แหละ
อืม
อ่า ไอ้ฝันนั่นยังไม่ได้ฝันไหนสักอย่างหรอก
อืม
ฝันลืมเหมือนก็ไม่รู้มันรับ
ถึงเวลาแอดมินมาบอกแต่ตัวอื่นเนาะยายเนาะ
เออ อาจารย์นี่ก็ไม่นึก
มันให้แต่บอกตัวอื่นมันเป็นไรอืมบุญเองยังไม่ถึงนี่ยายให้ยังไง
ยากอย่างวะ
อืมให้แต่หลงให้แต่ลืมนี่ยาย
ว่ามันยังไงหรอกทำไม ท่านพูดยาวด้วยนี่นะ
อืม
มันไม่ใช่ว่านั่นนะมัน ไอ้ นั่นนะไอ้ ไอ้หมายเลขโทรศัพท์ท่านนะ
อ๋อ
พูดยาวมาเลยเนี่ย
อ๋อท่านพูดหมายเลขโทรศัพท์
เออ ถ้าก็ท่านก็ว่าไอ้ปลายมันนี่ก็เอาไป ซื้อไป
อ๋อมันเลขท้ายหมายเลขโทรศัพท์ท่านนี่ยาย
เอ อ
อ๋อ
ซื้อไปถูกแล้วก็เอาเงินมาทำบุญเด้อ
อ๋อหมายเลขโทรศัพท์ท่าน
เอ
มันลงท้ายสามสองสี่นี่ยาย
อ เอ อ
อืม
เห็นน่ะมันเป็นอย่างนี้นะที่นี่ก็เองก็ไม่มันไม่ค่อยดี
เออ
ฝันอะไรนี่ที่ก็ลืมไปนี่ที่นี่
ฟังเออ เออมันไม่ค่อยชัดชานนะเนาะยายเนาะ
เออไม่ค่อยชัดชัดถ้าท่านบอกว่า ซื้อเลขเด้อสามสองสี่ ใครก็จะโจดจ่าจุดไปนี่แหละ
เออก็จำได้เนาะยายเนาะ
จำได้อันนี้มันท่านผูกยาวมาเลย
เลขสิบตัว
อืม ท่านผูกยาวมา
อืมแต่ว่าก็จำได้นิดๆหน่อยๆว่าอันลงท้ายสามสองสี่
เออ เอ อจำได้แต่ลุงทายมัน
อื ม
อะไรต้นมันนี่จำไม่ได้
เออโอ้เสียดายโอ้ไม่เป็นไรดอกยายงวดนี้เอาใหม่ก็ได้ดอกท่านบอกมาใหม่แล้วนี่ยายงวดนี้
ท่านบอกก็บอกกับท่านบอกว่าแปดศูนย์สามอย่างวะ
แปดศูนย์สาม
อืม แปดศูนย์สามแปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม อืม
นี่บอกล่างบอกบุญแล้วว่าก็บอกสองอย่างนะ
เออ
เออ
แปดศูนย์สามเจ็ดแปดแปดเจ็ด
เออ
อืม
จะออกวันที่อะไรวะเออวัน
วันที่หนึ่งเองยาย
วันไหน
วันศุกร์วันศุกร์
โอ้ วันพุธ มีศูนย์มีสามมีสี่
มีศูนย์น้อยยายวันศุกร์
เออมีพุธมีศูนย์เนี่ยเด้อ
เออวันศุกร์มีศูนย์แน่ๆเลยวันนี้เนาะ
อืมอืม
อืม โอ้เสียดายเลขสามตัวเนาะยายเนาะ
อืม
แต่ถ้าบอก เอฟ ซี เนี่ยมันรู้ เอฟ ซี เขาจะถูกไหมน่าจะถูกอยู่หรอกว่าเนาะยายเนาะ
อืม เจ็ด
เพราะว่าท่านบอกเลขสิบตัว
มี
มีศูนย์ไหมยายวันศุกร์
มีศูนย์มีศูนย์มีศูนย์ ศูนย์มีสาม
มีศูนย์กับสามวันศุกร์นะ
อืม อืม
อืมกำลังวันนี่ยาย
กำลังวัน อืม
เดี๋ยวให้ให้ยายเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเนาะเผื่อฟันดีเนาะยายเนาะ
เออแล้วจะลองเอาเขียน ลงทับเขียนไว้หรือเขียนไว้ให้
เออเดี๋ยวเขียนไว้ให้ยายลูกแปดศูนย์สามกับเจ็ดแปดเนาะยายเนาะ
อืม เออ
นอนทับเลยทีนี้
เออ
ทำไมฝันไม่ต้องเอาออกเนาะยายเนาะ
เออ
ทับจนกว่าจะฝัน
เออเอาไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะฝันว่าไง
แต่ว่าแต่เดิมทีนะยายเคยฝันตั้งแต่ต่องวดเลยยาย
ก็เคยฝันแต่ตรงงวดนี่ตรงงวดเงียบปิ๊บ
เออ มันเป็นไรให้แต่หลงให้แต่ลืมเหรอยายฝันเดิมแล้ววะแต่ว่าลืม
เครียด จังว่าเขา เครียดเบิ่งก็ฝันเบิ่งก็ว่า กูอยากจะย้ายเครียดเบ่งว่าบอกหลายทีแล้วไม่ได้ที
อืม บอกแล้วก็ซื้อไม่ถูกสักทีนี่ยาย
เออเอ๊ะฉันเครียดวะ
อืม แต่ก่อนนั้นยายบอกถูกทุกงวดทุกงวดเนาะยายเนาะ
อืมถูกถูกถูกหมดตาแล้ว
ถูกเป็นหกงวดเจ็ดงวด
แล้วก็ไม่แล้วฝันก็จำแน่นอนด้วยนี่มันต้องเป็นอะไรมันใช่จะหลงจะลืมอย่างนี้นะ
เออ
งึดที่กัน
หลายงวดเลยเด้อาจารย์ถ้าบอกเลขสามตัวแต่ว่าก็ลืมบอกนี่เนาะยายเนาะ
หลายทีแล้วดินี่นะไม่ได้สักที
อืม อืม
โอ้
ซื้อก็ไม่ซื้อไม่ถูกได้แล้วก็ไม่ได้บอก เอฟ ซี อีกเนาะยายเนาะ
เออซื้อก็ไม่ถูกไม่บอกก็ไม่บอกเอา ว่าไง
อืม
อ้าเงินใหญ่เลย
แต่ว่าก็ถือว่าความจำดีเลยยายอยู่เก้าสิบกว่าเลยยังจำได้ขนาดนี้เนาะยายเนาะ
เออ
อืมกินข้าวเช้าแล้วเนี่ย
เขา เห็นเลยเออเขา ไอ้ที่ความว่ามาให้เขาดูดเอาไปเมื่อแล้วว่ายังไม่ถูกว่ะ
ดูดอะไรยายดูดโชคลาภเนี่ย
เออ
อ๋อ
ความว่าไงก็
F เอฟ ซี ดูดโชคลาภไปหมดแล้ว
เออ
มันเลยไม่ถูกนี่ยาย
เอาไป
มันตั้งแต่ยายออกช่องมาซื้อเลขไม่ถูกเลยเนี่ย
อืม
ว่าตั้งแต่บอก เอฟ ซี ซื้อเลขไม่ถูกเลย
ไม่ถูกจะทีเลยแต่คนถูกทุกทุกเว้นงวดนั้นสองงวดอย่างงวดหนึ่งสองงวดนะ
เออ
ทุกที่เลยแต่ไม่เคยเล่นมากได้ที่ยี่สิบที่ละสิบยี่สิบต่างบุญ
เออแม่นแล้วว่ายายเขาดูดดวงยายไปหมดแล้วล่ะวะเลยไม่ถูกสักที
อ้าแค่ชวนวางอ่ะ
อืม
เองก็เลยหัวเราะไป
อืม
อืม มาก็ดูเราไปมัดจะถูกอะไรล่ะ
อืม
อืม มองเองถูกสองร้อยปี
อืม
สองตัว
แล้ว เขาเขาได้เลขไหนตัวนี้ยายงวดเนี่ย
ไม่รู้เลย แต่ป้ามันจะทีเลยคุยกับมันเลย
อืม
แต่แม่มึงเดี๋ยวก็ว่าลุงมองถูกทั้งสองร้อยนะ
ครับ
ถูกสองตัว
อืมถูกสองตัว
อืม
อืม ยายเอาตัวนี้ไปนอนเสียงนะยายนอนทับดูจดให้แล้ว
อืม อืม
แปดศูนย์สามกับเจ็ดแปดแปดเจ็ด
อืม
บนล่าง
อืม
เห็นไหมนะ เห็นไหมนะตานะ
เออ แปดศูนย์สาม ก็เจ็ดแปด
เออ
แปดเจ็ดไม่มีเรามีแต่เจ็ดแปด
อายุ อายุหลายแล้วว่าก็เลยหลงหลงลืมลืมเนาะยายเนาะ
อายุหลายละเราก็
อืม
เราจะไม่มีตังค์ติดใจ หายไปสองร้อย
อืม
นะ เนี่ย
ฮะ
เออ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายนะคะ แปดศูนย์สาม แล้วก็ เจ็ดแปด อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะเผื่อใครมีแนวทางแม่นๆอยากจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะ
เออ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอานี่งันไปตักใส่ถุงให้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
มันจะได้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ